ลูกเขาร้องช่วยพ่อหนูด้วยช่วยพ่อหนูด้วยผมเป็นรายชนมาเปิดกูโดนฟันว่ะเทพอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยไปหาหมอก่อน18
ครับ อ่า อืม อืม
เข็ม
แผลลึกไหมคะ
ลึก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 
เขามาขอความช่วยเหลือพี่ตอนกี่โมง
ประมาณ3 โมง
3 โมง
3 โมงอะมา3 โมงครับ
เขามาสภาพแบบไหนพี่
ก็ขับรถมากันสองคนพ่อลูก
อ่า
แล้วก็ลูกเขาร้องช่วยพ่อหนูด้วยช่วยพ่อหนูด้วยผมก็เป็นอะไรกันวะผมก็ออกไป
ครับ อ่า อืม
บอกผมเป็นรายชนมาเปิดกูโดนฟันว่ะเทพอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยไปหาหมอก่อนเราไปหาหมอมันจะไม่ไปจะไปแจ้งความบอกแจ้งความไม่ได้เราไปหาหมอก่อน
อืม อืม อืม
อืม
ผมก็เลยพาไปพระนั่งเกล้า
ครับ
อืม
นี่พระนั่งเกล้าเขาดูแผลดูอะไรแล้วมันไม่ใช่สิทธิ์ที่พระนั่งเกล้าไงสิทธิ์เขาก็ต้องเกษมราษฎร์
ค่ะ
ครับ
ก็เสียเวลาวิ่งไปเกษมราษฎร์อีก
อืมท่าน
เกษมราษฎร์ก็แป๊บเดียวเขาก็
อ่า
เย็บให้อะไรให้
กี่เข็มคะ
18 เข็ม
อืมแผลลึกไหมคะ
18เข็ม ลึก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 เข้าชั้นในเลย
อืม อืมแล้วเขาได้เล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เราก็ถามว่าเฮ้ยเหตุการณ์เป็นไงเนี่ยมึงไปไงมาชนบอกกูขับรถไปกับลูกกูอะไรเงี้ย แล้วก็ขึ้นยูเทิร์นแล้วรถมันก็ปาดกันไปปาดกันมาก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกใช่ไหมเขาบีบแตร เรียกให้จอดเขาก็จอดลงมาก็ ทะเลาะกันมีปากเสียงอะไรกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ขึ้นรถคือยังไม่มีอะไรกันก็ขึ้นรถไปแล้วเขาก็เรียกลงมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
เรียกมาอีกรอบหนึ่งก็ เขาชักมีดมาอะไรมาเงี้ย
อืม
เพื่อนผมก็เลยบอกว่ามึงฟันเลยฟันหัวกูเด็เขาก็เงื้อไม่ยอมฟันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เพื่อนผมก็ต่อยเลยต่อยก็เลยอยู่อย่างในคลิปเลยครับเขาก็ไม่รู้นะว่าโดนฟันโดนอะไรเนี่ยเขาขับรถมาจนมาถึงบอกมาถึงแถวแถวตลาดเนี่ยฐานเพชรเนี่ยบอกรู้สึกมันจุกๆก็เอา
ต่อยอืม อืม ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
อืม
มือจับโอ้โหมีเลือด
อืม อืม
ก็เลยเข้ามาบ้านก่อนจะเพื่อจะเอาลูกมาส่งแล้วจะไปหาหมอไงอันนี้ลูกเขาร้องไง
อืม อืม
ร้องผมก็เลยบอกเดี๋ยวกูไปเองผมก็เลยเอารถผมออกคือทางหลานไม่แจ้งความไปแล้วแต่ตำรวจเขาบอกว่ารอวันพุธ
อืม อืม อืม
จะต้องรอนิติเวชจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ลงความเห็นอีกทีหนึ่งว่า
อืม
แผลขนาดไหนลึกขนาดไหนอะไรเงี้ยอันตรายมากไหมอะไรไหมผมก็คุยกับหมอเขาเรียบร้อยแล้วหมอบอกวันพุธให้มาใหม่นะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืม
เพราะเดี๋ยวจะมีแพทย์จากนิติเวชมา
ค่ะคราวนี้พี่ก็เลยถ่ายภาพเป็นหลัก
เขาก็เลยบอกว่าตำรวจเขาบอกว่าถ่ายภาพเป็นหลักฐานไว้ก่อน
อืม
ว่าเขาเจ็บขนาดไหนอะไรขนาดไหน
แกเป็นนักมวยป่ะ
ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็นหรอกครับตัวเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่ครับ
อ๋อแต่เห็นแกจ้วง แต่เห็นเหมือนเป็นมวยอ่ะจ้วงจ้วงอีก
เขาก็ออกกำลังกายกันทุกวัน
อ๋อ
เขาขับวินขับอะไรเนี่ยเขาออกกำลังกายทุกวันเขา
อ๋อ
อยู่สองคนพ่อลูก
อ๋อ
ไม่มีใครเลยน่าสงสาร
อืม ครับ
ผมเป็นเพื่อน
ครับ
ก็จะดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ครับอืม
มีอะไรก็จะส่งเสียกันอะไรกัน
ช่วยเหลือกันอืม
ช่วยเหลือกันครับ
ครับครับ
นี่เราสงสารเด็กมันร้องช่วยพ่อหนูด้วยช่วยพ่อหนูด้วย
อืม อืม อืม
พ่อหนูจะตายไหมลุงเทพเราก็บอกไปหาหมอก่อนไม่ตายเราไปหาหมอก่อน
ที่พี่เห็นนี่เลือดทะลักแล้วใช่ไหม
เลือดไหล
ทะลักเลยใช่ไหม
ใช่เลือดไหลมาเต็มเสื้อเต็มนี่เลยครับ
ครับ
แล้วผมก็ขับลงไปข้างล่างพอขับลงมาปุ๊บพอถึงช่วงข้างล่างเนี่ย ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์คันนี้ขี่ปาดมาจอดด้านขวามือ
ฝั่งคนขับ
ฝั่งคนขับครับพี่ แล้วก็มองหน้าแล้วก็พูดอะไรไม่รู้ผมก็เลยเปิดกระจกถามพี่มีอะไรเขาก็เหมือนกับเขาก็ด่าว่ามึงขับรถสายที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ขับรถสายอะไรมึงขับรถยังไงอะไรของมึงเงี้ยผมก็เลยงงถามพี่ผมไปขับรถอะไร
อืม
นั่นนะฮะแล้วเขาก็ลงจากมอเตอร์ไซค์มา ผมก็เลยลงไปถาม ว่าพี่มีอะไรพี่เมาอ่ะพี่กลับไปเถอะ แต่ผมก็เอามือดันเขาออกไปอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แค่นั้นอ่ะแล้ว ก็เถียงเขาก็ผลักอกผมมาเขาก็ยังไม่เลิกก็คือเดินเข้ามาอย่างเงี้ยมันรถมีอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่แบบว่าเรา มีเด็กมีอะไรเงี้ยนะคือผมก็กลัวนะมีเด็กเล็กมีคนแก่ในรถอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วผมก็ไม่รู้เขามีอะไรผมก็เลยมันมี พูดได้เลยนะพี่นะมันมีมีดมีอะไรอยู่ในรถนะมีดที่ผม ติดเอาไว้นะ
ที่เห็นเนี่ยเห็นตามในคลิปอะใช่ไหม
ครับเป็นมีดอันนั้นนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในปลอกผมไม่ได้เอาออกมา
อ๋อไม่ได้ชักปลอก
ไม่มีครับผมถือไว้แล้วก็
ครับ
คือถือไว้อะแล้วก็ดันเขาออกไป แค่นั้นคือเหมือนกับขู่ไม่ให้เขาเข้ามา
ครับ
เขาก็ไม่หยุดเขาก็มึงฟันกูดิมึงฟันกูดิอะไรผมก็ไม่ได้ผมบอกพี่ไปเถอะพี่เมาพี่ไปเถอะ ลูกสาวเหมือนลูกสาวหรือผู้หญิงที่มาเขาก็เหมือนจะร้องห้ามว่าอะไรนะ
ครับ
ก็ทีแรกผมก็นึกว่าคุณโตแต่พอมาเห็นตรงนั้นคือเหมือนเป็นเด็กก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเขา
อา
ผม ก็ไม่อยากจะอะไรเพราะเป็นเด็กแล้วเราก็มีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เขาก็ด่าผมอ่ะเขาก็ด่าคำหยาบอ่ะด่าไอ้หน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าผมมาอย่างเงี้ย
อืม
บอกพี่ไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย น่ะจนเผลอจนอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็ต่อย ผมเลยปึ้ง แล้วก็ผมก็ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อ
ก็ร่วงลงไปแล้วก็ลงไปเลยแล้วก็ ไม่ได้สักพักหนึ่งถึงจะได้ยินเสียงว่าได้ยินเสียงแฟนว่า ให้เรียกตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบอกเรียกตำรวจมาอะไรเงี้ยไปคุยที่โรงพัก
ครับ เหมือนตะโกนให้ชาวบ้านตรงนั้นให้ชาวบ้านช่วยใช่ไหม
ให้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วมองไปเหมือนมีมอเตอร์ไซค์หรือใครไม่รู้ผู้ชายเขามาเหมือนกับ
พลเมืองดีที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับพี่เขากันเขาห้าม
อ๋อ
เขาบอกเฮ้ยพอเหอะพอเหอะพอเหอะอะไรเงี้ย
แล้วมีดเนี่ยเราไม่ได้ฟันเขาหรือแทง
ไม่ได้ฟันเลยครับถือแค่
ถือขู่
ถือขู่แล้วก็มือดันเข้าไปไม่ให้เขาเข้ามาแค่นั้นเองก็มาหาหมอมีก็คือกระดูกหัวไหล่แตกครับแล้วก็กระดูกที่หน้าหักครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เลือดออกในโพรงจมูกในช่องไซนัสครับ
เลือดออกทางจมูกอ๋อ
ครับ แล้วก็มีบาดแผล
ตามตัว
ถลอกแล้วก็หูเนี่ยครับตามนี้
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอก็จะนัดมาดูทีว่าจะต้องผ่าตัดหรืออะไรหรือเปล่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ